ฉันไปก่อนดีกว่า แล้วอย่าลืมทำตามที่บอกล่ะ
เกิดอะไรขึ้นเหรอพลอย
ไม่มีอะไรหรอกว่าแต่แกไปไหนมา
อ๋อ ฉันไปคุยโทรศัพท์มาน่ะ
หรอ
เออ พรุ่งนี้ฉันลาพักร้อนนะ
ลาพักร้อน
แฟนฉันเขาชวนไปเที่ยวอ่ะ
แต่ก่อนที่แกจะไปเที่ยวอ่ะ ฉันมีอะไรให้ดู
พลอย คือท่านประธานให้ฉันไปหาไฟล์งานให้อ่ะ
เหรอคุณเนยผมเป็นคนไปหาไฟล์งานงั้นเหรอ
มีอะไรจะแก้ตัวอีกไหม
ฉันขอโทษนะ ฉันรีบหาเงินมาคืนให้
เรื่องอื่นพอจะยกโทษให้ได้แต่เรื่องคอร์รัปชันอ่ะฉันรับไม่ได้
ผมไม่คิดเลยนะพวกคุณจะเป็นคนแบบนี้อ่ะ
ขอให้มีความสุขกับชีวิตในคุกนะ